อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ฟ้าผันเดือนดับ ตลอดมา เย่เหวยไม่แสดงภูเขาไม่เผยแม่น้ำร่างกายไม่มีคลื่นพลังหยวนใดๆถึงแม้หลิวเจี้ยนและคนอื่นๆจะรู้ว่าเย่เหวยแข็งแกร่งอย่างมาก แต่กลับไม่รู้ว่าเย่เหวยแข็งแกร่งไปถึงระดับใด จนถึงบัดนี้ ได้เห็นเกราะแสงที่ปกคลุมร่างกายของเย่เหวย ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับรู้เสียทีว่าการพัฒนาของเย่เหวยน่าสะพรึงกลัวเพียงใด จอมยุทธสิบดาราขั้นสูงสุด บุรุษผู้นี้แห่งสำนักหนานซิงไม่ธรรมดา มิน่าเล่า ชีซิวแห่งสำนักเป่ยโต้ถึงได้จริงจังถึงเพียงนี้ เหล่าผู้เรียนธรรมดาทั่วไปของสำนักเทียนเหอที่รับชมอยู่รอบๆด้านล่างลานต่อสู้ หลังจากที่เห็นเกราะแสงปกคลุมร่างกายของเย่เหวย สีหน้าของแต่ละคนจึงเผยให้เห็นความประหลาดใจความแข็งแกร่งของจอมยุทธสิบดาราขั้นสูงสุด จอมยุทธสิบดาราธรรมดาทั่วไปไม่อาจเทียบได้ ผู้เรียนในระดับนี้ แม้แต่ในสำนักเทียนเหอยังมีไม่กี่คน ค่อยมีความหมายขึ้นมาหน่อย การประลองครั้งแรก ก็เป็นการต่อสู้ระหว่างจอมยุทธสิบดาราขั้นสูงสุด งานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ น่าสนใจกว่าครั้งก่อนเสียอีก บุคคลจากตระกูลมีชื่อคุมอำนาจต่างๆที่อยู่บนอัฒจันทร์เมฆสีขาว แม้แต่สมาชิกของกองทัพชิงเซินผู้ไร้อารมณ์ที่ใส่โล่สงครามสีทอง รวมถึงท่านเจ้าเมืองเฉินหยุนผู้สูงศักดิ์ต่างจ้องมองไปยังลานต่อสู้ลำดับที่สิบ การประลองระหว่างผู้เรียนธรรมดาทั่วไป ยากที่จะทำให้คนใหญ่คนโตเหล่านี้สนใจได้ แต่การปะทะฝีมือระหว่างจอมยุทธสิบดาราขั้นสูงสุด ทำให้คนใหญ่คนโตเหล่านี้สนอกสนใจ สำนักหนานซิงก็มีจอมยุทธสิบดาราขั้นสูงสุดกับเขาด้วย เกินความคาดหมายนัก แต่ถึงแม้จะเป็นจอมยุทธสิบดาราขั้นสูงสุด ก็เกรงว่ายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชีซิว ผู้นำตระกูลโม่จ้องมองเย่เหวย มุมปากแสยะยิ้ม พูดอย่างมีเลศใน ผู้นำตระกูลโม่ให้ความสำคัญกับชีซิวมาก เขาจึงเชื่อมั่นในตัวของชีซิว ฮะ เมื่อรับรู้ได้ถึงคลื่นพลังหยวนที่แผ่ออกมาจากร่างของเย่เหวย สายตาของชีซิวจึงดูถมึงตึงสบถอย่างเย็นชา แล้วกำกระบี่ปลายแหลมในมือแน่นขึ้น วิ่ง กระบี่ปลายแหลมสั่นเล็กน้อย แล้วมีลมทอร์นาโดสีเขียวชอุ่มขนาดเล็กเอ่อล้นออกมาม้วนรอบตัวกระบี่ ในลมสีเขียวนั้น มีมีดวายุที่แหลมคมล่องลอยปรากฏออกมา ทิ้งรอยแตกร้าวที่ยาวลึกลงบนพื้นหินสีม่วงที่แข็งแกร่งทนทานนั้น พลังของทั้งสองคนได้เพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆลมแรงที่ไร้รูปร่างปั่นป่วนบนลานต่อสู้ ทำให้ผู้เรียนของสำนักเป่ยโตและสำนักหนานซิงจะต้องถอยหลังไปหลายก้าวโดยไม่ได้ตั้งใจ จึงทำได้เพียงหลบไปไกลๆ ทุกคนเปลี่ยนสีหน้าในทันที พลังของทั้งสองคนเกินกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้มาก ข้า ชีซิวตะโกนเสียงดังอย่างไม่แยแส ทำลายบรรยากาศที่ตึงเครียดนี้ ก้าวเท้าหนึ่งก้าวอย่างแรง ร่างกายเป็นเงา กวัดแกว่งกระบี่ปลายแหลมสามฟุตจะโจมตีไปทางเย่เหวยอย่างโหดเหี้ยม ภายใต้ความสนใจของผู้คนที่อยู่บนอัฒจันทร์เมฆสีขาว ชีซิวราวกับสัตว์ร้ายกระหายเลือด กระโดดตัวขึ้นสูง กระบี่ปลายแหลมสามฟุตที่อยู่ในมือ หันไปจะฟันเย่เหวยอย่างโหดเหี้ยม ลมแรงที่ควบแน่นในระดับสูงสุด ราวกับแสงแปรปราบของฟ้าแลบ ในจุดที่กระบี่ปลายแหลมสามฟุตเคลื่อนตัวผ่าน เกิดรอยแตกยาวเจ็ดแปดจ้วง ลึกประมาณหนึ่งฟุต เย่เหวยเพ่งความสนใจเล็กน้อย มองร่างของชีซิวที่กำลังพุ่งเข้ามา ในเสี้ยววินาทีที่กระบี่ปลายแหลมสามฟุตกำลังจะมาถึงตัวเขา เย่เหวยเขย่งปลายเท้าเล็กน้อย ในเวลาที่คับขัน ได้เคลื่อนตัวไปทางแนวนอนทางขวาสิบกว่าเมตร ราวกับว่าเป็นฝ้ายในสายลมแรงล่องลอยไป สามารถหลบกระบี่ปลายแหลมสามฟุตได้อย่างสบาย ทำให้ผ่านประสานกับชีซิว ช่วงเวลาที่ทั้งสองประสานผ่านกัน หมัดที่ปกคลุมแสงสีเงินของเย่เหวย จะโจมตีไปทางซี่โครงด้านซ้ายของชีซิวอย่างรุนแรง ในใจมีจิตสังหารเอ่อล้น การฝึกฝนที่ยากลำบากถึงสามปี ในบรรดาคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ข้าจะไม่ยอมแพ้ให้กับผู้ใดทั้งนั้น สายตาของเย่เหวยมีแสงแห่งความแน่วแน่ สีหน้าของชีซิวยังไม่เปลี่ยนแปลง หันกระบี่ปลายแหลมสามฟุตไปทางขวาง หมัดของเย่เหวยที่พุ่งมาด้านหน้าของเขา มีดวายุที่ห่อหุ้มอยู่บนกระบี่ ล้ำหน้ามาก่อนหนึ่งก้าว พุ่งจะไปแทงที่คอของเย่เหวย ชีซิวตัดสินใจที่จะลงมืออย่างโหดเหี้ยม ทำให้เย่เหวยรู้สึกถึงจิตสังหารที่รุนแรง โล่แสงที่ปกคลุมทั่วร่างกายเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง แล้วไปรวมกันที่คอ ทำให้การป้องกันรอบคอของเย่เหวยแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่า ในเวลาเดียวกัน หมัดของเย่เหวยก็ยังไม่หยุด รุดหน้าเพื่อจะโจมตีที่ซี่โครงด้านซ้ายของชีซิว เมื่อรับรู้ถึงลมแรงอันทรงพลังกระทบกับซี่โครงด้านซ้าย ชีซิวจึงเปลี่ยนสีหน้า เขาไม่เคยคิดเลยว่า เย่เหวยจะยังไม่ยอมเผยไพ่ออกมาอย่างที่ใครเขาทำกัน แต่กลับจะสังเวยชีวิตตัวเองแล้วโจมตีเข้ามา ในตอนที่หมัดของเย่เหวยจะโจมตีใส่ซี่โครงด้านซ้ายของเขา ชีซิวได้หันกระบี่ปลายแหลมมาขวางทางในแนวนอนที่ซี่โครงด้านซ้ายของตน เคร่ง ในตอนนี้ มีดลมได้โจมตีไปที่ต้นคอของเย่เหวย ปะทะกับโล่แสงที่ปกคลุมอยู่บนคอของเย่เหวยอย่างรุนแรง ตามเสียงเสียดสีที่ดังสนั่น เกิดประกายไฟอย่างต่อเนื่อง มีดลมยังไม่สามารถทำลายโล่แสงที่เพิ่มความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลังจากที่ทะลวงเป็นรอยลึกอยู่ด้านบนก็ระเบิดหายไป ในเวลาเดียวกัน หมัดของเย่เหวยโจมตีเข้าถึงกระบี่ปลายแหลม ซึ่งขวางอยู่บนตำแหน่งซี่โครงด้านซ้ายของชีซิว ปัง หมัดของเย่เหวยมีพลังที่เปี่ยมล้นอัดแน่นอยู่ ทำให้กระบี่ปลายแหลมสามฟุตที่ควบแน่นจากพลังหยวนในมือของชีซิวสั่นสะเทือน ราวกับเป็นเครื่องหมายว่าจะพังและหายไป ชีซิวรู้สึกเจ็บปวดในสถานการณ์ที่อันตราย จากนั้นก็รู้สึกถึงพลังรุนแรง ที่ทะลวงผ่านกระบี่ปลายแหลมสามนิ้วเข้ามาโจมตีที่ร่างกายของเขา ในช่วงวิกฤต ชีซิวหมุนตัวในทันที หลบจากหมัดลมได้อย่างหวุดหวิด แต่เพราะเป็นเช่นนั้น ตัวเขาจึงโซเซถอยหลังไปสามก้าว ฮึม จะหลบไปไหน เย่เหวยไม่ให้โอกาสให้ชีซิวได้หายใจ หมัดราวกับหนอนแมลงที่มีกระดูกต้นขาโจมตีไปอีกครั้ง เป้าหมายคือซี่โครงด้านซ้ายของชีซิว หมัดมาพร้อมกับลมแรงที่ทรงพลัง กดดันมาจนชุดประจำสำนักสีดำแนบติดกับผิวหนัง คู่ต่อสู้เฉกเช่นชีซิว ต้องกดดันเข้าไปอย่าได้หยุด จึงจะสามารถหาช่องโหว่ที่จะโจมตีได้ ชีซิวเพ่งตามอง เขาไม่เคยคิดเลยว่า หลังจากที่เย่เหวยรับการโจมตีที่รุนแรงของเขาไปแล้ว เขาจะไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ทั้งยังสวนการโจมตีที่ดุเดือดอย่างฉับพลัน พลังหยวนไหลเอ่อออกมาอย่างบ้าคลั่งในทันที จึงดึงกระบี่ปลายแหลมสามฟุตกลับอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงเงาของกระบี่ปลายแหลมไว้ ปัง หมัดของเย่เหวยโจมตีกระแทกอากาศ ตามเสียงอัดอากาศที่ดังขึ้นชัดเจน หมัดได้โจมตีลงบนกระบี่ปลายแหลมสามฟุตอีกครั้งอย่างรุนแรง ทำให้กระบี่ปลายแหลมสามฟุตที่แข็งแรงทนทาน บิดเบี้ยวเป็นรูปโค้งงออย่างน่าตกใจ ราวกับว่ามันจะขาดท่อน อันตรายถึงขีดสุด ตูม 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 เป็นพลังที่แข็งแกร่งอย่างมาก ชีซิวสีหน้าเปลี่ยนในทันที ฝ่าเท้าถอยหลังไปหนึ่งก้าว แล้วถอยไปอีกก้าว อีกก้าว และอีกก้าว ถอยหลังกันติดต่อสิบกว่าก้าวจึงจะสามารถพยุงตัวได้มั่นคง สายตามองไปที่เย่เหวย เต็มไปด้วยความตึงเครียดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ความตึงเครียดนี้ ปรากฏในแค่ตอนที่เขาต่อสู้กับสวนอยู่ อันดับที่สามของชีเทียนจงเท่านั้น เย่เหวยสร้างแรงกดดันให้เขาไม่น้อยไปกว่าสวนอยู่ หรือพลังของเย่เหวยจะใกล้เคียงกับสวนอยู่กัน สีหน้าของชีซิวเคร่งขรึมยิ่งขึ้น ศิษย์พี่ชีซิวถูกหยุดยั้ง ผู้คนจากสำนักเปยโต้ที่ยืนมองอยู่ไกลออกไป ใบหน้าเผยความตื่นตระหนกที่ไม่สามารถควบคุมได้ ถึงแม้พวกเขาจะยังรู้ว่าชีซิวยังไม่ได้เอาจริง แต่เมื่อเห็นชีซิวที่เป็นรอง ในใจจึงเกิดเป็นคลื่นขนาดใหญ่ยักษ์หมุนตลบพลิกไปพลิกมา เป็นพลังที่แข็งแกร่งอย่างมาก ด้านล่างของลานต่อสู้หินสีม่วง ผู้คนจากสำนักเทียนเหอที่รับชมอยู่รอบๆต่างก็มองเย่เหวยด้วยความตกใจเล็กน้อย บนหมัดของเย่เหวย ปล่อยกลิ่นไออันทรงพลังที่ดุเดือด พัดจนใบหน้าของเขาปวดแสบปวดร้อน ในใจแอบหวั่นเกรง หากสำนักหนานซิงยังมีผู้แข็งแกร่งเช่นนี้เพิ่มอีกหนึ่งคน เกรงว่างานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ สำนักหนานซิงจะกลายเป็นม้ามืดที่ได้ชัยชนะไป มีเย่เหวยคอยกำกับ การจะติดหนึ่งในสิบอันดับของสำนักหนานซิง ไร้ซึ่งความกดดันใดๆ กระบี่ปลายแหลมสามฟุต ชีซิวสร้างขึ้นจากพลังหยวน เหนียวทนทานอย่างสูง แต่ถูกเย่เหวยโจมตีด้วยหมัดจนบิดเบี้ยว หมัดของเย่เหวยมีพลังที่อัดแน่นมากมายเพียงใด แค่คิดก็รับรู้ได้ คนใหญ่คนโตจากขุมอำนาจต่างๆที่อยู่บนอัฒจันทร์เมฆสีขาว บนใบหน้าเผยความประหลาดใจ การที่สามารถหยุดยั้งชีซิวแห่งสำนักเป่ยโต้ได้ เจ้าหนุ่มผู้นั้นแห่งสำนักหนานสิง ช่างไม่ธรรมดา สมาชิกของกองทัพชินเซินหลายคนที่สวมโล่สงครามสีทอง ต่างก็พยักหน้าด้วยความพอใจอย่างมาก ถึงแม้ว่าพลังในระดับนี้ ถึงแม้ว่าพลังในระดับนี้ ยังไม่มากพอที่จะกลายเป็นกองหนุนของกองทัพชิงเซิน แต่ดูเหมือนทั้งเย่เหวยและชีซิว จะยังไม่แสดงพลังที่แท้จริงออกมา การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ใบหน้าของชีซิวแข็งกร้าว อย่าได้มั่นใจเร็วเกินไป วิชาเทพเซียนระดับลึกลับ กระบี่เงาพันพายุ ชีซิวตะโกนออกมาอย่างเลือดเย็น พลังเนียน พลังหยวน ไหลปะทุเอ่อออกมาพร้อมๆกัน ใช้ดาบแทนนิ้วมือ เขียนอักขระเซียนหลายร้อยวิถีกลางอากาศในพริบตา แสงสีเขียวส่องสว่างและเฉียบคมมากขึ้น บนกระบี่ปลายแหลมสามฟุตมีลมสีเขียวปรากฏขึ้นในอากาศ ฝ่าเท้าของชีซิว ค่อยๆห่างจากพื้นดิน ลอยตัวบนอากาศอย่างช้าๆสีหน้าที่ตึงเครียด แขนขยับเล็กน้อยอย่างเร็วไว ทันใดนั้น กระบี่ปลายแหลมสามฟุต สั่นไหวอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันอักขระเซียนหลายร้อยวิถีเคลื่อนไหวเร็วสุดขีด วิ่ง ทุกครั้งที่กระบี่ปลายแหลมสามฟุตสั่นไหว จะเหลือเงาทิ้งไว้บนอากาศ ภายใต้การดึงดูดของอักขระเซียน เงานั้นควบแน่นเป็นกระบี่ที่เป็นสสาร สู้ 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 กระบี่ปลายแหลมในมือของชีซิวสั่นไหวติดต่อกันถึงเก้าครั้ง กลางอากาศจึงปรากฏกระบี่เก้าเล่ม กระบี่ทุกๆเล่ม จะปล่อยคลื่นลมปราณที่ไม่ด้อยไปกว่ากระบี่ปลายแหลมสามฟุตในมือของชีซิวเลย ในเมื่อเป็นวิชาเทพเซียนกระบี่เงาพันพายุ แสดงว่าศิษย์พี่ชีซิวโมโหเสียแล้ว แต่เดิมวิชาเทพเซียนบทนี้ เป็นอันดับที่เจ็ดในบรรดาวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณ ทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบทของสำนักเปยโต้ ถือเป็นวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณสัตว์ต้องห้าม มีพลังที่น่าสะพรึงอย่างมาก ศิษย์พี่ชีซิวทำให้มนต์บทนี้บรรลุสมบูรณ์จนกลายเป็นระดับลึกลับ จะมีพลังอย่างไร ก็ยากที่จะจินตนาการได้ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นศิษย์พี่ชีซิวร่ายวิชาเทพเซียนบทนี้ แต่เดิม วิชาเทพเซียนกระบี่เงาพันพายุ สามารถแยกกระบี่ได้เพียงสามเล่ม แต่ศิษย์พี่ชีซิวสามารถทำให้แยกออกมาได้ถึงเก้าเล่ม พลังจะต้องแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ศิษย์พี่ชีซิวร่ายวิชาเทพเซียนระดับนี้ออกมา แสดงว่าศิษย์พี่ชีซิวต้องการที่จะจบการต่อสู้ไวๆ ดูสิ เจ้าหนุ่มนั่นแห่งสำนักนานสิง มันยังจะโอหังได้อีกหรือไม่ หลังจากที่ผู้เรียนสิบกว่าคนของสำนักเป่ยโต ได้เห็นชีซิวร่ายวิชาเทพเซียนกระบี่เงาพันพายุออกมา บนใบหน้าของแต่ละคน ต่างเปิดเผยความตื่นเต้น พูดคุยซุบซิบกัน การต่อสู้จะจบลงแล้ว เจ้าหนุ่มชีซิวนั่นพึ่งพาวิชาเทพเซียนบทนี้ ซึ่งสามารถมีชัยเหนือจอมยุทธสิบดาราขั้นสูงสุดถึงสามคน พลังของวิชาเทพเซียนบทนี้ คงจะเป็นวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับศาสตร์ตั้งต้น บนอัฒจันทร์เมฆสีขาว ผู้นำตระกูลโม่รวมถึงคนอื่นอีกสิบกว่าคน ให้ความสนใจการต่อสู้ของชีซิวและเย่เหวย ต่างก็พยักหน้าเบาๆ เจ้าหนุ่มแห่งสำนักนานซิงนั่น คงไม่ง่ายได้อย่างที่พวกเจ้าจินตนาการหรอกนะ ดูกันไปก่อนเถอะ การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น <laughs> ในตอนนี้ ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนดื่มเหล้าในแก้ว มองไปยังลานต่อสู้ลำดับที่สิบ พูดออกมาพร้อมทั้งหัวเราะอย่างมีเล่ห์ใน ในตอนที่เขาจงใจปล่อยพลังกดดันจิตใจไปเมื่อครู่ เหล่าผู้เรียนทั้งหลายของทั้งสามสิบหกสำนัก มีเพียงน้อยนิดแค่สิบกว่าคน ที่สามารถต้านทานพลังกดดันนี้ได้ เย่เหวยก็เป็นหนึ่งในนั้น เย่เหวยจึงไม่น่าที่จะพ่ายแพ้ได้อย่างง่ายๆหืมเหล่าคนใหญ่คนโตที่อยู่บนอัฒจันทร์เมฆสีขาวกำลังดูการประลองในลานต่อสู้ แต่ละคนต่างมองไปยังลานต่อสู้หินสีม่วงลำดับที่สิบ การต่อสู้ของชีซิวและเย่เหวยทำให้แม้แต่ท่านเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่เพ่งความสนใจ พวกเขาต่างประหลาดใจอย่างอดไม่ได้ ในเมื่อเป็นวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ ข้าก็อยากจะลองดูว่า วิชาเทพเซียนทั้งเจ็ดบทที่เจ้าฝึกฝนนั้น จะแข็งแกร่งเพียงใด ดูสิ พลังเนียนและพลังหยวนของเจ้า จะสามารถร่ายออกมาได้กี่ครั้ง เย่เหวยจ้องมองชีซิว ทุกๆการเคลื่อนไหว ทุกๆการกระทำอย่างสุขุม พลังเนียนและพลังหยวนพรั่งพรูออกมาอย่างเงียบๆเพราะวิชาเทพเซียนระดับลึกลับไม่อาจจะต้านทานได้ง่ายๆ ในเมื่อเจ้าเริ่มร่ายวิชาเทพเซียนระดับลึกลับออกมา ในเมื่อเจ้าเริ่มร่ายวิชาเทพเซียนระดับลึกลับออกมา เช่นนั้นข้าก็จะต้องดึงพลังส่วนหนึ่งออกมาต่อกรด้วย ปัง ฝ่าเท้าของเย่เหวย ค่อยๆหมุนเป็นครึ่งวงกลมบนพื้น จากนั้นก็ก้าวเท้าไปอย่างแรงหนึ่งก้าว พื้นที่ทรุดเกิดรอยร้าว แล้วร่างกายของเย่เหวยก็พุ่งตรงไปทางชีซิวที่อยู่กลางอากาศทันที ในเวลาเดียวกัน ปลายนิ้วของเย่เหวยเกิดแสงวิบวับ อักขระเซียนแต่ละวิถีถูกเขียนออกมา พลังหยวนเคลื่อนไหวในอักขระเซียน สัตว์อสูรที่มีหัวสามกะโหลกปกคลุมไปด้วยเกล็ดหนา ทั่วทั้งร่างมีเปลวเพลิงสีเขียว ปรากฏขึ้นอยู่ที่ด้านหลังของเย่เหวย ฟ้าผันเดือนดับ เย่เหวยตะโกนอย่างขุ่นเคือง สัตว์อสูรที่มีเปลวเพลิงสีเขียวลุกโชนทั่วร่าง พุ่งลงมาจากฟากฟ้า พลังหน้าหวั่นเกรง